มาค่ะพี่น้องม่วนห้าปาร์ตี้ไปข่อยคำยังไงน้ำข่อยขออนุญาตมาดคำผู้ใดบ่กินดิบ ดีใจ แบบบอกว่าถือนะจ๊ะเนาะ มันเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองเขาเนาะพี่น้องเนาะ มาตกระกำลำบากใจ ถามทะเล ศรีลังกา เลยกลับบ้านก็สิดีใจคือคนเนาะพี่น้อง สวัสดีค่ะสาวเดือนจ้ามาพบมาพอกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ๋าวันนี้สาวเดือนพาทุกคนมากิน จุจุ <laughs> จุค่ะพี่น้องขาจุตับ จุตับกับเนื้อค่ะพี่น้องจ๋าสดๆมาจากร้านเลยจ้ะ กับแจ่วดีขมๆค่ะพี่น้อง สาวเดือนมาฉลองค่ะ ฉลองสี่หมื่นคนติดตามในเพจค่ะขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้สาวเดือนได้จ้ะเด้อขอบคุณทุกๆคนที่สนับสนุนสาวเดือนค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ฉลองค่ะแล้วก็ตามคำเรียกร้อง เอฟ ซี ของข่อยเนาะค่ะเนาะมีน้องเราข้อมาเนาะก็เลยจัดให้ สาวเดือนก็จะมีข้าว ข้าวเหนียวด้วยค่ะพี่น้องค่ะกระติบใหญ่ๆไปเลย <laughs> มีเธอและอุ่นใจ กองใหญ่ๆค่ะ เอาไว้ข้างล่างเนาะพี่น้อง <laughs> คือเก่าล่ะค่ะพี่น้องมันต้องมีแนวเกลี่ยข้าวกับพี่น้องขอ ขอโทษขออภัยคนที่ไม่กินเนื้อดิบเนื้อ เนื้อดิบเนื้องัวอืมแล้วก็ไม่ดื่มนะพี่น้องเนาะมันเป็นความชอบความส่วนตัวเนาะมาจ้ะ อืม ขอตับก่อนแล้วกัน อืมหวานผักมาตลาดไทยพี่น้อง มีชะพู มีใบอันนี้ค่ะ หอมเปรย์ นี่ค่ะผักกระเยง มะเขือ หอมแดง แตง ผักหนอกอยากอ่างค่ะพี่น้องผักไทยเฮา ดังไกลมาถึงฝรั่งเศสมาแล้วจ้ะเด้อ ฉลองกับข่อย <laughs> เฮ็ดคลิป แบบของเจ้าของเป็นนี่ล่ะจ้ะ ทำมาเรื่อยๆ <laughs> ทำมาเรื่อยๆแบบสไตล์ตัวเองแซ่บๆนัวๆไปข่อย มาค่ะพี่น้องม่วนห้าปาร์ตี้ไปข่อย คำยังไงน้ำข่อย ขออนุญาตมาดคำผู้ใดบ่กินดิบ อืม ครับ จวด อืม ค่ะดูดีเนาะบ้าน ห่อผักค่ะ เป็นแจ่วค่ะบ่าวพี่น้อง คำใหญ่ๆครับ เลือก ไปรอบนี้ บ่ค่อยมีผัก ไปบ่ถึกมื้อ ไปซื้อของแห้ง ไปเที่ยวทะเล อืม หวานจ่วยๆมาจ้ะ เห็นคลิปกินแล้วดูเป็นคลิปสั้นคลิปเก่าแล้วจ้ะเด้อ คลิปยาวๆคือคลิปใหม่ มาจ้ะ หยวดน้ำข่อย อืม โดนๆกินเที่ย <laughs> ตลอดเนาะข่อยเนาะ อืม น่ามักเนาะ กินบ่เบื่อหรอกจ้ะ <laughs> ครับ ใบผักมัดน้ำจับ อืม การทำบางๆ เดี๋ยว อืม เพิ่นถามว่าต้นหอมอีหยังสีม่วงๆเป็นต้นหอมแดงฝรั่งเลยจ้ะนะ หอมแดงฝรั่งเขาปลูกกับหัวแหละจ้ะแต่ว่าเขาเก็บมาให้คนกินก่อนเนาะ ก็ปลูกเอาหัวเหมือนบ้านเรา แต่ว่าเขาเก็บมาขายก่อน <laughs> ครับ คำยังไงน้ำข่อย ตับ สุดยอดเลยค่ะ อืม ลม เครือ มันโดดมันดำๆเลย กินได้อยู่จ้ะ สาวเดือนเห็นช้าง พลายศักดิ์สุรินทร์กลับบ้านพี่น้องเอ้ย เลยเป็นคือสาวเดือนนะน้ำตาไหล ดีใจ ดีใจทั้งสงสาร ก็เห็นเต็ม ติ๊กต็อก เต็มเฟซอยู่ก็ดีใจนำเพิ่น ดีใจนำพาย พายช้างได้กลับบ้าน สงสารเขาเป็นสาวเดือนเป็นคนสงสารสัตว์พี่น้อง <laughs> นั่งก็สงสารค่ะ ก็ดีใจทั้งสงสารแล้วได้กลับบ้าน ได้ขี่เครื่องบินกลับบ้าน เห็นแล้วแบบว่าน้ำตาไหลพังยาวเลยพี่น้อง ข่อยแบบ ว่าบ่ออกนะจ๊ะก็เลยเป็นคือสาวเดือนนะ แบบ ขอบพระคุณชาวไทยเฮาเนาะจ้ะเนาะซอยๆกันเนาะจ้ะเนาะช่วยเป็นหูเป็นตาเป็นแยงเนาะ สัตว์ก็มีจิตใจเนาะพี่น้องพวกเจ้าว่าปะจ้ะเราดีใจได้กลับบ้านป้าเราขึ้นเครื่อง มันมีดื้อมีหยังเนาะขึ้นเครื่องแบบราบรื่นถึงไทยปลอดภัยกว่าละโด้ เมื่อคืนเบิ่งเบิดคืน ทั้งเบิ่งทั้งไห้ผู้เดียวพี่น้อง ทั้งสงสารทั้งดีใจนำที่เราได้กลับเมืองไทย เราก็สิคือคนเนาะพี่น้องเนาะอืม เราป่วยแล้วก็สิคิดฮอดบ้าน <coughs> ถือคนดูแลบ่ดีแล้วจ้ะ น่าสงสาร <coughs> ขา ขาอันเสียข้างหนึ่งเลย ข้อยเห็นเขาเจ้าถ่ายเนาะ ข้อยเบิ่งติดตามตลอดจ้ะมื้อนี้ก็เบิ่ง เรามาอยู่ไทยเราดีใจว่า ฮ้องทักทายคนมาถ่ายรูปเพิ่น มันหู กินอยู่นี่ก็สิเว้าเด้พี่น้องเพราะเว้าถึงมันเป็นแบบว่า ดีใจ แบบบอกว่าถือมาจ้ะเนาะ มันเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองเขาเนาะพี่น้องเนาะ มาตกระกำลำบากไก่ ถามทะเล ศรีลังกา เลยกลับบ้านก็สิดีใจคือคนเนาะพี่น้อง อืม ก็มักง่วงแล้วนะ ง่วงเรางามงาม จักหน่อยกระดูกคงบ่พอคือเก่าข่อยจ้ะ เกิดเป็นคนบ่มีความพอดี คือจ้ะ มันก็ขมไปแล้วอ่ะ ผักหลายครับ มีความสุข แกงใส่เห็ดเนาะพี่น้องเนาะผักกระแยงบ้านเฮา ไปผักชีใบเลื่อยมา ร้านฝรั่ง แต่ว่ามาจากประเทศลาว มาจากคำนี้ อืม ไปใช้ไก่เป็นไดพี่น้องเก็บไข้ได้ป่วย มันเป็นยังมากมีความทุกข์ทุกข์ใจ กลับบ้านเกิดดีที่สุด เจ้าว่าปะจ๊ะ พอเห็นจังซั่นเฮาแบบว่าอยู่ไกลบ้านมันมีความรู้สึกเลยพี่น้อง เห็นสร้างบ่ได้กลับบ้านแล้วดีใจนำเพิ่น แบบตื้นตัน เพิ่นกินเทิงสิให้เว้าไป อีหลีเด้อจ้ะ คนไกลบ้านจะรู้สึกอะ โอ้ยแซ่บ แซ่บอีหลีจ้ะ คำใหญ่นำข่อยไปเนาะ อืมเดี๋ยว คือมาจุผู้เดียวเอาเจาะแซ่บๆ มีคนถามอืม สามีกินน้ำบ่ ถามหลายคนละจ้ะ มาตอบ เราเคยกินอยู่อีสาน พี่น้องข่อยเล่าให้กิน แจ่วมันแจ่วเพียบ้านเฮาเนาะ มันก็กินดิบๆนี่แหละจ้ะ เพิ่นได้เข้าโรงพยาบาลพี่น้อง คนถามเนาะเพิ่นกินอยู่จ้ะเพิ่นอยากกินอยู่ แต่ว่าท้องมันรับบ่ได้ เข้าโรงพยาบาลเลยค่ะ เพิ่นเพิ่นกินอยู่จ้ะ ส้มตำมันก็กินค่ะ สิว่าผัวสาวเดือนกินน้ำเป็นบ่เป็นค่ะ เพิ่นก็อยู่แบบมันร้อนลงข่อยได้พร้อมจ้ะผัวข่อย แบบแรกๆเลยเมียบ้านข่อยบ่มีแอร์เลยจ้ะ <laughs> แล้วก็อยู่ได้ค่ะ อยู่แบบร้อนๆ เราเก่งค่ะ เราปรับตัวเข้ากับคนได้เก่งเข้ากับพี่กับน้องข่อย แบบคนแบบบ้านเฮาเนาะ เว้าเว้าเว้าจั่งซี้ เพิ่นบ่มีเคยรำคาญเห็นผู้ใดหวัดดีเบิดเลยจ้ะพวก ทั้งกินทั้งเว้า แบบสไตล์มันเป็นอะจ้ะ <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้ามาเว้าต่อ ยาวแล้ว เอาล่ะพี่น้องจ๋าสาวเดือนกินเบิดแล้วจ้ะแซ่บคักแซ่บแน่ซื้อมาพอดีกินเอาเจาะเจ้าของกับพี่น้องแซ่บๆเฮ็ดหยังเหลือมันบ่แซ่บจ้ะเก็บไว้ก็บ่แซ่บอืม ใส่ตู้แข็งไว้ก็บ่แซ่บ <laughs> สาวเดือนขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้ะเด้อทุกคนที่สนับสนุนบ่มาถึงจุดนี้ได้ก็ บ่ทุกคนบ่สนับสนุนก็มาถึงจุดนี้บ่ได้เออต้องเว้าจั่งซี้จ้ะเว้ากลับไปกลับมาประมาณนี้แหละจ้ะ <laughs> วนไปวนมาเอาจักเป๊กบ่ <laughs> กราบขออภัยด้วยจ้ะเด้อผู้ใดบ่กินก็ได้เออก็ขออภัย เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็บ่กินเนาะอืม ผู้ใดมักเบิ่งคลิปเก็บเห็ดก็ฝากไปเบิ่งในเพจใหม่จ้ะสาวเดือนลุยป่าหาเห็ดค่ะพี่น้องเดี๋ยวก่อนสิไปอิตาลีสิเก็บไปฝากย่าอยู่ค่ะเห็ดมันปู น่าจะขึ้น ขอบคุณทุกกำลังใจจ้ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะอยู่ดีมีแฮงกันสุผู้สุคนเด้อสวัสดีจ้า